ใครที่สนใจหรือกำลังตามหารถเก๋งที่ใช้ระบบแก๊สแล้วก็ระบบน้ำมันนะคะ กับ สอง ระบบการใช้งาน แนะนำคันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมกับกินรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนะคะ เป็นรายการพิเศษที่เกมจะทำขึ้นให้คุณผู้ชมและก็ FANPAGE ไม่ว่าจะเป็น FANPAGE YouTube FANPAGE Facebook นะคะ วันนี้ก็จะพามาเสนอรถเก๋งนะคะ กับใช้งาน สอง ระบบที่หลายคนกำลังตามหาและอยากได้ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ วันนี้จัดนำเสนอคันนี้เลย ครบเซตมากๆ กับรถเก๋ง Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E คันนี้ใช้งานได้ สอง ระบบนะคะ เป็นระบบแก๊สแล้วก็ระบบน้ำมัน เหมาะมากๆกับตอนนี้หรือช่วงที่น้ำมันแพง เราก็หันมาใช้แก๊สแทน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามน่าใช้งานขนาดไหน เราไปชมกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ กระจังหน้าของเราก็ยังเป็นตัวโฉมเดิมอยู่สำหรับตัว Altis ปี สองพันสิบหก แต่ตัวนี้นะจะได้เป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย แล้วก็ทรงรถเดี๋ยวบอกนิดหนึ่งว่าในทรงรถของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเก๋งใหญ่นะคะ ก็ภายในกว้างขับขี่ได้แบบกระชับ ช่วงล่างนี่คือหนึบถนนเลยนะคะ ไม่มีแกว่งไม่มีแบบส่ายแน่นอนนะ อันนี้เรารับประกันนะคะ เพราะว่าด้วยตัวเครื่อง พันหกร้อย แล้วนะ ตัวนี้ก็ยังแบบว่าเครื่องเดิมทรงเดิมนะคะ ยึดเกาะถนนได้ดีมาก ต่อมาในส่วนของทางด้านล้อ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลอยขอบ สิบห้า นะคะ หน้ายางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ เป็นสภาพยางนะคะที่แบบว่าเกรด A เกรดดีมากๆนะ เพราะว่ายางเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาดูได้เลยทางด้านข้างๆแก้มยาง แล้วมาดูต่อทางด้านข้างรถนะ ตัวนี้กระจกมองข้างมาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็สังเกตนิดนึงทางด้านขอบหน้าต่างดีกว่า มันจะมีเป็นเส้นโครเมียมยาวเลยตั้งแต่ประตูทางด้านหน้า แล้วก็ไปยังด้านท้าย แล้วก็ส่วนมือเปิดตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่นะ จะไม่ได้เป็นแบบโครเมียม แต่จะมีเป็นตัวสเกิร์ตข้างให้นะคะ ตกแต่งใส่ให้เพื่อความสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็จะดูออกทรงสปอร์ตนิดนึง ต่อมาทางด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายกันเลย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ มาพร้อม เอ่อ ตัว E ขออภัยค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ ซี เอ็น จี แบบนี้เลยทางด้านท้ายรถ ต่อมาทางด้านล่างตัวนี้จะมีเป็นระบบเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะคะ สำหรับตัวอัลติสของเราคันนี้ อ่ะ มาในส่วนของประตูกันบ้างดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยประตูคนขับก่อน ตัวนี้จะเป็นระบบ central lock ก็คือล็อกแบบระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าด้วย อันดับแรกคันนี้ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Security นะคะ หรือว่าสัญญาณการขโมยนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งตัวของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกดที่ตัวกดใช้งานสลับนะคะ จะใช้เป็นแก๊สหรือจะเป็นใช้น้ำมันนะคะ มันจะมีไฟแสดงสถานะให้ ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้สองระบบนะคะ เราสามารถกดเปลี่ยนระบบได้ อย่างที่เห็นตอนนี้คือสถานะใช้เป็นแก๊สอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการใช้เป็นน้ำมันเรากดหนึ่งทีนะคะ ไฟนะคะสัญลักษณ์ตรงแก๊สเนี่ยก็จะดับลงไปนะมันก็จะมีเป็นเหลือโลโก้ของถังน้ำมันอย่างเดียว อันนี้คือเราใช้ระบบน้ำมันอยู่ ตัวเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคะ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ทางด้านคอนโซลนะคะตัวนี้จะมีเป็นวิทยุเอ่อเล่นเครื่องเสียงได้ทั่วไปนะคะ ในโหมดของ ซี ดี สาย อาร์ค ยู เอส บี ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ รักษาทำความสะอาดง่าย แล้วก็กระชับสรีระด้วยไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งหรือว่าผู้โดยสาร ต่อมาในส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางไม่แพ้กันนะ แล้วก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน ทางด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นกระเป๋าจิงโจ้หรือว่าช่องใส่ของให้นะคะ มีเป็นเก๊ะเล็กๆให้ด้วยนะสำหรับตัวคอนโซลกลาง ถือว่าภายในกว้างนะคะ แล้วก็โดยรวมแล้วนะคะแทบไม่มีรอยช้ำเลยกับการใช้งานนะคะ ส่วนห้องเครื่องของเรานะคะ เราก็จะให้ชมเหมือนเดิมนะคะ กับความสภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอน คานหน้านะคะ หรือว่าจุดอื่นๆนะคะ ตัวนี้เรารับประกันว่าไม่มีรถย้อมแมวแน่นอน ในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นขนาดเครื่องสี่สูบนะคะ หนึ่งจุดหก ลิตร แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ อยู่ตรงนี้เลย ตำแหน่งตรงนี้ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่เราติดแก๊สนะคะ มันก็จะมีตัวที่จูนกับเครื่อง แล้วก็สามารถมองระดับแก๊สด้านหน้ารถได้ด้วยอ่านะคะ เวลาเราเติมแก๊สหรือว่าเติมก๊าซนั่นเอง ตัวนี้จะเห็นเป็นเข็มให้เลยนะคะ ก็มองได้ชัดเจนมากสำหรับการเติมแก๊สนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังที่เป็นถังนะคะ ก็มีระดับบอกเหมือนกันนะคะ ในรถเราก็มีระดับบอกเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวว่าเอ่อเราจะไม่รู้ในเวลาแก๊สหมดหรือว่าใกล้จะหมดอะไรอย่างนี้นะคะ มีแสดงแจ้งเตือนให้ตลอดเลยนะคะ ถือว่าดีมากสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจหรือกำลังตามหารถเก๋งที่ใช้ระบบแก๊สแล้วก็ระบบน้ำมันนะคะ กับสองระบบการใช้งาน แนะนำคันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ ในราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ ราคาสบายๆ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ ใครอยากทราบรายละเอียดหรือว่าอยากปรึกษาเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เราจะได้ inbox กลับไปหรือว่าโทรเบอร์ติดต่อกลับไปได้หมดเลยทุกๆช่องทาง ก่อนจบคลิปนี้กันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เกมทำคลิปต่อๆไปให้เราได้ชมกันด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ